ที่เมืองลอนดอน เนื้อเรื่องจะเปิดมาที่ ToothFairy นั่งอยู่บนรถพร้อมจะออกเดินทาง ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่การเยือนลอนดอนของเธอเป็นครั้งแรก เพราะเธอเคยมาที่นี่เมื่อหลายปีก่อนมากๆ มากกว่า 10 ปีเสียอีก จนคนขับรถนั้นต้องสงสัยว่ามันกี่ปีกันเหรอ เพราะเธอยังดูสาวอยู่เลย เป้าหมายที่เธอจะไปนั้นก็คือโรงพยาบาลที่ห่างกันไปเพียงแค่ 2 ช่วงถนน ToothFairy จะต้องไปพบกับมิสเตอร์ฟ็อกเขาจะเป็นคนนำเธอทัวร์สถานที่แห่งนั้น ซึ่ง ToothFairy ก็รู้สึกว่ามันเป็นการเตรียมการที่วุ่นวายเกินไป เพราะเธอนั้นแค่มาเยี่ยมชมเฉยๆ แต่ยังไงก็ตามมิสเตอร์ฟ็อกได้จัดการเตรียมการเอาไว้ให้หมดแล้ว ถึงอย่างนั้น ToothFairy ก็ได้ตกลงกับคนขับ ให้พาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลโดยตรงเลย แล้วเธอจึงจะไปพบกับมิสเตอร์ฟ็อกในภายหลัง เธออยากจะให้คนขับรถนั้นใช้ทาง underground ซึ่งคนขับรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับหญิงสาวอย่างเธอ เมื่อ ToothFairy มาถึงสถานที่หมายที่โรงพยาบาล เธอก็ลงจากรถ และทันใดนั่นเองอยู่ๆ ตึกโรงพยาบาลก็เกิดระเบิดขึ้น พร้อมกับใบปลิวของการแข่งขันอูลูลูที่กำลังเปิดรับสมัครนักกีฬาปลิวมาติดเข้ากับที่รถ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ Foundation นะคะ มาดามซีกำลังคุยกับ ToothFairy ถึงการปรับตัวของ ToothFairy ว่าเข้ากับที่นี่ได้เป็นยังไงบ้าง ToothFairy นั้นก็ตอบกลับไปว่าเธอชอบเด็กๆที่หลอกรักษาได้ง่ายมาก แค่ให้ลูกอมก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว แค่อะไรก็ตามที่มีรสชาติหวานๆใส่เข้าไป เด็กๆก็จะลืมรสชาติของ ToothFairy ที่หยิบเข้าไปกินจริงๆ จากนั้นเธอก็ได้มอบลูกอมให้กับมาดามซี ก่อนจะถามเข้าประเด็นเลยว่ามาดามซีคงไม่ได้เรียกเธอมาที่นี่เพียงแค่ไถ่ถามแค่นี้ละมั้ง สาวแว่นคนสวยจึงได้กล่าวถึงเหตุผลที่แท้จริง เธอบอกว่าไอตอนเนี้ยที่ลอนดอนเนี่ยนะ เหตุการณ์ strike เพิ่งจะจบลงไป แต่สิ่งที่เธออยากจะให้ ToothFairy ได้สังเกตก็คือรายงานของวัณโรคที่กำลังเกิดขึ้นในลอนดอน ซึ่งถ้าเทียบกับรายงานที่เป็นดั้งเดิมของเส้นไทม์ไลน์เดิมนะคะ ที่ยังไม่มี storm เกิดขึ้น อัตราวัณโรคที่เกิดขึ้นในช่วงยุคเวลานี้มันสูงมาก และมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจนกว่าจะถึงปี 1952 ซึ่งนี่ก็คือรายงานที่ได้มาจากมิสเตอร์ฟ็อก The Fog Walker เขาเป็นคนรายงานถึงเหตุการณ์ผิดปกตินี้ ดังนั้นแล้ว ทาง Foundation จึงต้องการคนที่รู้เรื่อง storm ให้เข้าไปดูวงใน คนที่มีพื้นหลังเกี่ยวกับการแพทย์ หรือพูดง่ายๆก็คือ ToothFairy นั่นเอง ไม่เพียงแค่นั้น มาดามซีได้เสนอเงินค่านอกเวลาให้กับ ToothFairy ซึ่งหญิงสาวก็ตอบตกลง เพราะว่าเธอคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้สะสมฟันพิเศษพิเศษที่นั่นก็ได้ และหลังจากนั้นมาดามซีก็ได้บอกว่ามิสเตอร์ฟ็อกนั้นเป็นคนกลางระหว่างสถาบันกับรัฐบาลของอังกฤษ และนอกจากนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันของอูลูลูที่กำลังเกิดขึ้นที่ลอนดอนอีกด้วย มันอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสืบสวนก็เป็นไปได้ การแข่งขันอูลูรู นี่ก็คือการแข่งขันรอบคัดเลือกค่ะ หากใครก็ตามที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ก็จะได้เป็นตัวแทนของ Great British เพื่อเข้าไปแข่งรอบสุดท้ายที่ออสเตรเลียนั่นเอง ตัดกลับมายังปัจจุบันนะคะ ToothFairy ก็มองดูกระดาษใบปลิวของอูลูรู โดยมีคนขับคอมเมนต์ถึงออสเตรเลียที่เขาคิดว่าลุงของตัวเองเนี่ยได้โดนจิงโจ้จัดการไปแล้ว เขาเองก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะไปแก้แค้นให้กับคุณลุงจังเลย ถ้าหากอากาศในลอนดอนยังแย่แบบนี้อยู่นะ ก็อาจจะไปที่นั่นจริงๆก็ได้ ทำให้ ToothFairy รู้สึกแปลกใจ เอ๊ะ คนขับไม่ตกใจกับการระเบิดเลยเหรอ นั่นไปสนใจแค่ว่าเรื่องจะไปออสเตรเลียกับจิงโจ้ คนขับก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องปกติของท่อแก๊สที่จะเกิดระเบิดที่นี่ ไม่มีอะไรทำให้ชาวลอนดอนตกใจไปได้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะเคยพบกับ Arcanist มาทั่วโลกแล้ว จะจากอาระเบียน แอฟริกัน อินเดีย ญี่ปุ่น พวก skill arcane ที่ Arcanist ไล่เนี่ยนะ โห มันซับซ้อนมันวุ่นวายมากกว่านี้ก็อีแค่ตึกระเบิดเนี่ย โอ๊ย จิ๊บจิ๊บ ทั้งคู่มองดูตำรวจที่มาถึงสถานที่ที่เกิดระเบิดค่ะ แต่เธอก็รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ ตำรวจจะทำอะไรได้หรอ คนขับก็เลยเสนอให้ ToothFairy เนี่ยติดต่อไปยังมิสเตอร์ฟ็อกได้แล้ว ToothFairy ก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวมิสเตอร์ฟ็อกเขาก็น่าจะจัดการได้เองแหละ เธออยากจะตามพวกฝุ่นดำๆไปตามถนนมากกว่า เพราะเธอรู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกัน คนขับรถก็เลยตามใจผู้โดยสาร ขับรถตามรอยควันดำไปค่ะ มันนำไปยังทางทิศตะวันออกและไปยังจนถึง East End คนขับก็บอกว่า East End เนี่ยนะ เป็นจุดที่จะมีแต่พวกแบบคนเมา คนบ้า ฆาตกร และยังไม่ทันอะไรเลย อยู่ๆ รถก็เบียดเอ๊ะ มันมีเสียงดังของการปะทะและชนอะไรบางอย่างกับเสียงของเด็กน้อยที่กรีดร้องดังขึ้น คนขับก็โหพอเบรกแล้วก็ใจหายใจคว่ำเลย เขาสาบานเลยว่าวันนี้เนี่ยนะ เขายังไม่ได้กินเหล้าสักหยดเลย เขาขอร้องให้ ToothFairy ช่วยไปดูให้หน่อยว่าเขาชนอะไรไป แต่เมื่อ ToothFairy ลงไปดูก็ไม่เห็นว่ามีอะไรโดนชนนะ ขณะที่ทั้งสองกำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็มีเสียงเด็กสาวเรียกทั้งคู่ให้เงยหน้าขึ้น พร้อมกันนั้นเด็กสาวก็ได้บอกกับเธอว่า ช่วยรับหนูที ตอนแรกน้องก็ดูเหมือนจะร่วงใส่อ้อมแขนของ ToothFairy แต่อยู่ๆ ก็เปลี่ยนใจในจังหวะสุดท้าย ลงพื้นเองดีๆ เธอบอกว่าเธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะ แต่เพื่อนของน้องเนี่ยนะ ที่ชื่อซูติกิกี้โดนชนเข้าไปเต็มๆที่เอวเลย และซูติกิกี้นี้ได้หนีไปหลบอยู่มุมมืดหลังถังขยะ และต้องจ้องจะเอาคืนแน่ๆ จากนั้นเธอก็แนะนำว่าตนเองนั้นมีชื่อว่า Flutterpage คนขับพอได้ยินว่าตัวเองขับชนอะไรบางอย่างไป ก็รู้สึกว่าอยากจะขอโทษและอยากจะรับผิดชอบให้กับซูติกิกี้ ขอให้ Flutterpage นั้นช่วยนำซูติกิกี้ออกมา แต่ปรากฏว่าซูติกิกี้ไม่ใช่คน และเป็น Critter ค่ะ ToothFairy จึงต้องรีบเข้าไปขวางเพื่อปกป้อง เพื่อให้มั่นใจว่าน้องจะปลอดภัยจาก Critter แต่คนขับพอเห็นว่าเป็น Critter ปุ๊บก็ขับรถหนีไปเลย โดยที่ ToothFairy ก็ได้อธิบายให้กับน้องฟังว่าเขาอะทำงานอยู่กับรถ ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้รถเสียหาย เขาเลยต้องขับหนีไป ไม่อยากจะตกงาน พอเด็กสาวได้ยินถึงเรื่องงาน เธอเองก็อยากจะทำงานบ้าง เธอจึงถามว่าตนเองจะสามารถขับรถได้หรือไม่ ทำงานแบบเขาได้หรือเปล่า จะได้เงินเท่าไหร่ ToothFairy ก็ตอบไปแค่ว่าถ้าโตขึ้นก็น่าจะทำได้นะ จากนั้นเธอก็ได้ป้อน ToothFairy ที่เป็นภูตให้กับเด็กสาวกินเพื่อเป็นยารักษา จากการได้ชิมยาของ ToothFairy ทำให้ Flutterpage คิดขึ้นมาว่ารสชาติเนี่ยมันหวานแล้วก็หายได้ด้วย เธอจึงเชื่อว่า ToothFairy เนี่ยน่าจะต้องเป็น Witch Doctor นอกจากนั้น Witch Doctor คนนี้จะต้องมาร่วมงานแข่งขันอูลูรูแน่ๆเลย เพราะว่า ToothFairy ได้ถือใบปลิวของอูลูรูเอาไว้ในมือ แต่ ToothFairy กลับตอบเด็กสาวกลับไปว่า แท้จริงแล้วนั้นเธอเป็นแค่หมอที่มาสืบเรื่องการระบาดของวัณโรค แต่เพราะควันดำได้ทำการระเบิดโรงพยาบาล เธอจึงตัดสินใจตามรอยควันดำนั้นมาที่นี่ ฝั่งเด็กสาวที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกกลับไปว่า เธอไม่เคยเห็นควันดำนะ ปกติจะเห็นแต่สีเหลือง สีดำก็มีมาแต่โรงงานเท่านั้น จากนั้นเด็กสาวจึงได้บอกไปว่าตนเองเนี่ยแหละจะพา ToothFairy นำทัวร์ที่นี่เอง เมื่อ Flutterpage ได้ทำการแจกใบปลิวของการแข่งขันใบสุดท้ายไป เธอก็โดนชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ถนนครอสสตรีทดุว่า เฮ้ย อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดสิ ฝั่ง ToothFairy นั้นพอมาถึงตรงนี้เธอก็รู้ว่าร่องรอยของควันดำนั้นได้หายไปแล้ว ในฝูงเหล่าชน Arcanist ที่นี่มี Arcanist อาศัยอยู่เยอะมาก ถือว่าเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดมาก Flutterpage ที่ได้ยินรู้สึกว่า ToothFairy เนี่ยเหมือนกำลังเล่าเรื่องสยองขวัญหลอกเด็ก มีไว้แค่ขู่เฉยๆ แต่เธอเองก็เคยได้ยินว่ามี monster ที่เกิดจากการสะสมของควันอยู่เหมือนกันนะ ToothFairy ก็บอกกลับไปว่ามันก็ดูเหมือนจะมีองค์ประกอบที่เหมือนกันอยู่ ทำให้ Flutterpage รู้สึกไม่ชอบสิ่งที่ได้ยินเลย เพราะเธอหวังว่าควันดำนั้นจะไม่ไปทำร้ายพวกนกคานารีที่ทำรังอยู่แถวๆปล่องไฟ ToothFairy ก็รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ นกคานารีหรือนกคิริบูนเนี่ยนะคะ มันพิเศษยังไงหรอ Flutterpage ถึงให้ความใส่ใจจังเลย นั่นก็เพราะว่านกเหล่านี้เนี่ยช่วยสามารถตามหาหอยทากประเภทหนึ่งให้กับ Flutterpage ได้ถ้าหาก Flutterpage ให้อาหารกับพวกมัน พอพูดจบเด็กสาวก็ได้ขอตัวจาก ToothFairy โดยบอกว่าให้รอเธออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเธอจะกลับมา ในจังหวะนั้น ToothFairy ก็หันไปเห็นชายหนุ่มในชุดสีเทากำลังยื่นแบบฟอร์มให้กับพ่อค้าคนหนึ่งอยู่ บอกว่าหากเขาอยากจะร่วมเปิดบูธในงานแข่งอูลูรูก็ขอให้กรอกแบบฟอร์มนี้ซะ แต่คนขายนั้นกลับบอกว่ากว่ารัฐบาลจะดูเอกสารของเขา งานแข่งก็จบไปแล้ว ชายหนุ่มในชุดสีเทาคนนั้นกลับรู้สึกไม่เห็นด้วยกับการพยายามจัดงานในขณะที่กำลังมีฝุ่นหนาขนาดนี้ ทำให้เจ้าของร้านกลับต้องบอกกลับไปว่าคนเรามันต้องทำมาหากินนะ และคิดว่ามิสเตอร์ฟ็อกวอลเกอร์คนนี้ หรือชายหนุ่มในชุดเทาคนนี้นี่แหละ ควรจะเป็นคนที่จัดการปัญหาเรื่องหมอกให้กับพวกเขา จากนั้นพ่อค้าก็ได้ไล่มิสเตอร์ฟ็อกให้ออกไปจากร้าน เพื่อที่ลูกค้าที่ต่อคิวด้านหลังนั้น จะได้มาซื้อของกับเขา ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครก็คือคุณ ToothFairy นี่เอง และมิสเตอร์ฟ็อกที่ควรจะเจอกันที่นัดเอาไว้ ก็กลับมาเจอกับเธอที่นี่ ทั้งคู่ต่างประหลาดใจในการพบกันโดยบังเอิญเช่นนี้ เพราะที่ที่พวกเขานัดกันเอาไว้ก็คือ ศูนย์ทำความสะอาดอากาศของลอนดอน ชายหนุ่มได้บอกเอาไว้ว่า เขานั้นจริงๆแล้วเตรียมชาอินเดียเอาไว้ให้กับ ToothFairy อยู่ที่นั่น เพียงแต่เขาโดนเรียกตัวให้ต้องมาทำธุระที่นี่เสียก่อน ToothFairy จึงถามต่อว่าปัญหาที่โดนเรียกมา หรือธุระที่ต้องมาทำนั้นก็คือปัญหาเรื่องหมอกนี้ใช่ไหมมิสเตอร์ฟ็อกก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหมอกหรอก แต่ถึงยังไงก็ตามดูเหมือนว่าผู้คนที่นี่จะไม่ได้ใส่ใจกับปัญหานั้นเลยทำให้พ่อค้าแม่ขายก็รู้สึกโมโหนะคะ กับอีกแค่หมอกแค่นี้ทำไมเขาจะต้องให้หยุดงานแข่ง มันเป็นช่วงเวลาทำเงินของพวกเขาเลยนะ การคุยของกลุ่มคนเนี่ยค่ะ3คนมี ToothFairy มิสเตอร์ฟ็อกกับพ่อค้าเนี่ยเริ่มทำให้คนมามุงแล้วพ่อค้าก็เถียงไปไอไปจนในที่สุด ToothFairy ก็ถามว่าคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองไอเยอะไปหน่อยหรอพ่อค้าก็บอกว่าโอ้ยกับอีแค่คำสาปนิดเดียวเดี๋ยวเราไปหา healer ก็หายได้แล้วมิสเตอร์ฟ็อกก็เลยเถียงสุดใจเลยมันไม่ใช่คำสาปมันคือวัณโรค ToothFairy ยังได้อธิบายเพิ่มอีกว่าวัณโรคนั้นไม่ใช่คำสาปไม่ว่าจะเป็นการ purification ชำระล้างหรือ exorcism การขับไล่ก็ไม่สามารถทำให้หายได้พ่อค้าก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่าวัณโรคนั้นจะเป็นต้นเหตุไปได้เพราะเขารู้สึกว่าปอดเขาเนี่ยเหมือนกำลังไหม้เลยนะแต่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าแบคทีเรียจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ที่สำคัญเขาเองก็เพิ่งเริ่มเป็นในเดือนนี้ จากนั้นก็มีคนแทรกเข้ามาว่ามันไม่ใช่โรคหรอกมันไม่ใช่โรคป่วยแต่มันเป็นคำสาปของหมอกแม่มดต่างหากล่ะพอได้ยินดังนั้น ToothFairy จึงขอฟังเพิ่มเกี่ยวกับหมอกคำสาปหรือหมอกดำนี้ แต่ไม่มีใครอยากจะพูดถึงเรื่องนี้คนขายก็บอกว่าการพูดถึงเรื่องนี้จะนำโชคร้ายมาให้ จากนั้นเขาก็ได้โบกมือไล่กลุ่มคนมุงดูให้แตกตัวกันไป เบาะแสที่ ToothFairy และฟ็อกมีจึงเป็น Fog Hag หรือยายแก่หมอกแม่มดหมอกสาวหมอกแม้มิสเตอร์ฟ็อกจะได้ทำการสืบสวนเรื่องหมอกนี้มาก่อนหน้านี้แต่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องราวใดๆเกี่ยวกับสาวหมอกหรือยายแก่หมอกนี่เลย อยู่ๆก็มีเสียงผิวปากดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของ Arcanist คนใหม่ หมวกที่กำลังขี่ไม้แล้ววิ่งมาหาพวกเขาพร้อมกับ critter ฝูงหนึ่ง โดยที่ผู้คนต่างก็กรีดร้องทันทีที่เห็น critter ว่านี่คือฝีมือของ Fog Hag พวก critter นั้นมาจากสวนของนางแน่ๆเลย Arcanist นั้นได้ร่วมมือกันจัดการ critter ก่อนที่จะได้แนะนำตัวกับ ToothFairy ว่าเขามีชื่อว่าบริมเล่ และเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของฟ็อกอาร์เธอร์ฟ็อกนั่นเอง หลังจากนั้นฟ็อกได้สรุปเหตุการณ์ว่าสิ่งที่เขาค้นพบในวันนี้มีอยู่ 3 เรื่อง 1. หมอกดำปริศนา 2. อาการร้อนผิดปกติที่อกของคน 3. Fog Hag ยายแก่หมอก ที่อาศัยอยู่ในครอสสตรีทและดูเหมือนว่าการพูดคำว่า Fog Hag จากปากสุภาพบุรุษอย่างมิสเตอร์ฟ็อกเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจนัก เพราะคำว่า hag เป็นการเรียกหญิงว่าแก่แล้วมันไม่สุภาพค่ะ ดังนั้นการสืบสวนจึงได้มุ่งหน้าที่จะไปหาหญิงสาวที่โดนเรียกว่า Fog Hag นั่นเอง แต่มิสเตอร์ฟ็อกนั้นไม่มั่นใจเท่าไหร่นัก เพราะถ้าหากหญิงสาว Fog Hag นั้นเป็นอันตรายล่ะ แต่ Flutterpage ก็กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับทักทายทั้งทีมเลย ToothFairy ลืมไปว่า Flutterpage นั้นไปไหนมากันนะ ซึ่งเด็กสาวก็บอกว่าเธอไปไล่จับหอยมาค่ะ จากนั้นน้องก็ได้พาแก๊งของ ToothFairy เนี่ยไปทัวร์ต่อ แต่ ToothFairy นั้นอยากจะขอให้ Flutterpage ช่วยพาเธอไปยังบ้านทางใต้สุดถนน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า Flutterpage เองก็ตั้งใจจะพา ToothFairy ไปยังบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว เพราะเธอต้องนำหอยทากเหล่านี้ไปให้กับหญิงสาวที่นั่นค่ะ เมื่อ Flutterpage ได้พา ToothFairy มาถึงบ้านของ Fog Hag ก็พบว่าบ้านหลังนี้นั้นใหญ่มากๆ และยังเป็นบ้านสไตล์วิกตอเรียน ซึ่งก็คือยุคที่เก่าแล้วก็น่าจะอยู่มานานแล้ว Flutterpage ได้พา ToothFairy เดินเข้าไปในสวนโดยไม่ได้ขออนุญาต ไม่มีการเคาะหรือแตะกระดิ่งเลยแม้แต่น้อย แค่เดินเข้าไปเลย อยู่ๆ ก็มีพวก critter ที่เป็น carbuncle หลายตัวออกมาขวางการเดินของ Flutterpage กับ ToothFairy ค่ะ ToothFairy ก็ถามไปว่า critter เหล่านี้เป็นของ Flutterpage หรือเปล่า Flutterpage บอกว่าสงสัยพวก critter จะหิวเลยพยายามจะแย่งหอยทากจากเธอ แต่ว่าหอยทากเนี้ยเป็นของหญิงสาวในบ้านต่างหากนะ ด้วยความเป็นกันเองของ Flutterpage กับ critter ทำให้ ToothFairy สงสัยว่าเด็กสาวคนนี้เคยมายังบ้านของ Fog Hag มาก่อนหรือเปล่าคะ Flutterpage ก็ตอบกลับไปว่าใช่ โดยปกติแล้วอ่ะ พวกนี้จะไม่มาขวางทางหรอก แต่ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้ถึงไม่ยอมให้เข้าไป และในตอนแรก Flutterpage ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ arcane ค่ะ เด้งข้าม critter ไป แต่เธอรู้ว่า ToothFairy ไม่น่าจะทำได้ จึงได้แต่หยุดคิดและคิดไม่ออกด้วยว่าจะทำยังไงดีนะถึงจะเข้าไปด้วยกันได้ เธอจึงตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะลองเรียกเจ้าของบ้านดีไหม แต่ต่อให้เรียกไปเนี่ยก็ถึงได้ยินก็คงไม่ออกมาหรอก ToothFairy ก็เลยถามต่อว่าปกติเนี่ยมีคนอื่นมาเยี่ยมบ้างไหม คำตอบที่ได้รับก็คือไม่ แต่ถึงอย่างนั้น Flutterpage ก็มาหาเธอบ่อยๆงั้นหรอ นั่นก็เพราะว่า Flutterpage นั้นคอยเอาหอยทากมาให้เธอ และหลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็จะให้ Flutterpage ได้อยู่ต่ออีกสักพักหนึ่ง ถ้าหากเจ้าของบ้านอารมณ์ดีก็จะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับพวก arcane หรือเวทให้ แต่ถ้าหากอารมณ์ไม่ดีแล้วก็จะให้อ่านหนังสือ ซึ่ง Flutterpage นั้นก็อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก ที่สำคัญคือห้ามถามคำว่าทำไมบ่อยๆ เพราะจะทำให้โดนไล่ออกจากบ้านได้ ที่ Flutterpage เคยอยู่นานที่สุดก็คงจะเป็นแค่ตลอดบ่ายเท่านั้นเอง เมื่อ ToothFairy สำรวจรอบบ้านเสร็จ เธอก็ตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปรบกวนเจ้าของบ้านดีกว่า Flutterpage จึงอาสาจะเข้าไปบอกเจ้าของบ้านให้ถึงการมาเยือนของ ToothFairy พอคาร์บังเคิลเห็น ToothFairy ถอยกลับไป ข้างนอกอะนะคะ พวกมันก็ยอมเปิดทางให้กับ Flutterpage ให้เข้าไป เด็กสาวตัวน้อย เดินเข้าไปตะโกนเรียกเจ้าของบ้าน บานประตูก็เปิดออกมาพร้อมเสียงดังเอียดอาด เมื่อ ToothFairy เห็นเจ้าของบ้านก็ถึงกับต้องประหลาดใจในความสวย สายตาของหญิงสาวนั้นมองมายัง ToothFairy ที่เป็นคนแปลกหน้า โดยไม่ได้ใส่ใจ Flutterpage ที่ยื่นขวดโหลหอยทากมาให้นัก เธอถามเด็กสาวว่านั่นเป็นใครกัน Flutterpage ก็ตอบว่า เธอเองก็ไม่รู้จักชื่อหรอกนะ แต่ว่าเป็น Witch Doctor ละแล้วก็เก่งมากเลย เห็นนั่งรถมาพร้อมกับใบปลิวอูลูลู คิดว่าน่าจะมาเพื่อการแข่งขัน แล้ว Flutterpage ก็เอะใจขึ้นมา ลืมไปว่าฟ็อกแฮกเนี่ยนะ ไม่ชอบคำว่าอูลูลู ToothFairy ที่อยู่ด้านนอก ก็มีการแนะนำตัวตะโกนเข้ามาบอกว่าตัวเองนั้นชื่อ ToothFairy เธอมาเพื่อสืบสวนเรื่องราวของควันดำได้โปรดเรียกเธอว่า ToothFairy นะคะ แต่ฟ็อกแฮกก็ได้ไล่ ToothFairy ให้ไปให้พ้นซะ Flutterpage ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงต้องไล่พวกเธอกัน ยังไม่ทันจะถามคำว่าทำไมเลยนะ เมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของวันเลย แต่แล้วเด็กสาวก็จำได้ว่าฟ็อกแฮกได้บอกเธอเอาไว้ว่าวันนี้จะสอนวิธีการใช้ arcane ไม่ใช่หรอ ฟ็อกแฮกจึงบอกกลับมาว่า งั้น Flutterpage ก็ควรจะคิดนะ ว่าไม่ควรจะพูดคำว่าอูลูลูให้เธอได้ยินอีก เพราะนั่นคือเหตุผลที่เธอจะไล่ Flutterpage ไปวันนี้ค่ะ เธอได้คว้าหอยทากจากมือของเด็กสาว แล้วก็ปิดประตูปั้ง ต่อหน้าเด็กเลย ถึงยังไงก็ตามก็ยังมีการทิ้งหนังสือเอาไว้ให้ บนหนังสือนั้นมีรูปคาร์บังเคิลอยู่บนปก แต่ Flutterpage ก็คิดว่าตัวเองคงจะอ่านแล้วไม่เข้าใจอยู่ดี เธอนั้นนึกว่าวันนี้จะได้อยู่เล่นกับฟ็อกแฮกต่างหาก ToothFairy จึงปลอบเด็กสาวด้วยการให้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ดีกว่า ก็มิสเตอร์แฮทยังไงล่ะ ที่ศูนย์ทำความสะอาดอากาศของลอนดอนนะคะ LACC บริมลี่ได้แต่ขอร้องให้ Flutterpage นั้นอย่านำเขาไปใส่หัวของเธอ ส่วนมิสเตอร์ฟ็อกก็ปรึกษาหารือกับ ToothFairy ต่อว่ามีแม่มดจริงๆอย่างนั้นหรอ เขาต้องทำใจยอมรับมันสินะ แต่ถึงอย่างนั้น ToothFairy ก็ยังไม่มั่นใจว่านี่เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เพียงแต่มีหญิงสาวอยู่ที่นั่นจริงๆ และเธอคิดว่าควรจะตรวจสอบข้อมูลเสียก่อน ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นจะไม่สนใจโลกภายนอกเลยด้วยซ้ำ และคำว่าอูลูลูดูจะทำให้เธอหงุดหงิด มันแปลกมาก เพราะว่าปกติแล้ว Arcanist เนี่ยเขาจะค่อนข้างชอบเกมอูลูลูกัน จากนั้นมิสเตอร์ฟ็อกก็ได้นำจดหมายที่ได้มาจาก Foundation มาให้ ToothFairy ได้ฟังค่ะ จดหมายนั้นเปิดออกเป็นรูปปากแล้วก็มีเสียงออกมานะคะ โดยเนื้อความในจดหมายได้กล่าวว่าหลังจากที่หน่วยงาน LACC ก็คือควบคุมสภาพอากาศของลอนดอนได้ติดต่อมายังฝ่ายจัดการอูลูลูแล้วนะคะ ทางหน่วยงานได้ตระหนักถึงปัญหาของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในลอนดอนและการอธิบายไม่ได้เกี่ยวกับโรควัณโรคที่น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับอาเคนที่ไม่สามารถระบุได้ทำให้จำเป็นต้องตัดสินใจยกเลิกการเลือกผู้เข้าแข่งขันอูลูรูของลอนดอนไปซะ เพื่อปกป้องสุขภาพของผู้เข้าร่วมแข่งขันและผู้ร่วมชม ผู้ที่อยากเข้าร่วม แนะนำให้ไปร่วมที่ปารีสหรือที่อื่นแทน จากนั้นจดหมายก็พับลงจบใจความ ทำเอาซะมิสเตอร์ฟ็อกเนี่ยถึงกับต้องถอนหายใจเลย เขาได้รับจดหมายฉบับนี้ไม่นานนักหลังจากที่เขาส่งจดหมายถึงความกังวลเรื่องสภาพอากาศไป ถึงแม้ว่า ToothFairy จะเห็นด้วยว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่มิสเตอร์ฟ็อกรู้ว่ามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นแน่ๆ มันจะทำให้ประชาชนนั้นโวยวายไม่พอใจลุกขึ้นก่อจลาจล และจะทำให้อังกฤษต้องกลายเป็นเรื่องหัวเราะของยุโรป ไม่สิ ของทั้งโลกเลย นอกเสียจากว่าพวกเขาจะเคลียร์สภาพอากาศได้สำเร็จ และอาจจะติดต่อไปยัง Foundation ขอให้พิจารณาอีกครั้ง แต่นั่นก็เหลือเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งแม้แต่ ToothFairy เองก็รู้สึกว่านั่นมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะ ถึงยังไงก็ตามมิสเตอร์ฟ็อกรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะยอมแพ้ เขาคิดว่า 3 สัปดาห์เนี่ยพอที่จะแก้ไขทุกอย่างได้ทำให้ ToothFairy ถึงกับต้องแปลกใจในความมุ่งมั่นนี้ ตอนนั้นเองที่บริมลี่ได้เข้ามาร่วมวง เขาบอกว่าวันนี้เขาอยากจะเลิกการตรวจตาไวเป็นพิเศษ และมีเรื่องอยากจะขอร้องจาก ToothFairy นั่นก็คือการช่วยดูแลคนป่วย เพราะว่าหลังจากที่หมอกดำโผล่มา คนที่ป่วยด้วยโรควัณโรคนั้นก็ดูจะเพิ่มขึ้นอย่างเป็นทวีจำนวน ตัดมาทางบ้านของฟ็อกแฮก เธอกำลังเต้นไล่ลำประกอบพิธีบางอย่างรอบกองไฟ แต่ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นก็ล้มเหลว เธอกำขาขวาที่มีรูปลักษณ์แปลกๆแน่น จนปลายนิ้วมือของเธอกลายเป็นสีขาว การเต้นพลาดนี้น่าจะเป็นเพราะขาข้างขวาของเธอและสิ่งที่เธอทำไม่น่าจะมีวันสำเร็จได้ ถ้าหากเธอยังขยับผิดพลาดแบบนี้อยู่ ทั้งหมดนั้นก็เพราะขาข้างขวาของเธอนี้ที่ไม่ใช่ขาของคนอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นขาเทียมต่างหาก คาร์บังเคิลที่อยู่แถวๆนั้นก็รู้สึกโวยวายคลุ้มคลั่งจากการประกอบพิธีที่ผิดพลาด ตอนนี้มันได้กลายเป็นสงครามเพราะการร่ายรำที่ผิดเพียงครั้งเดียว แม่มดสาวได้จัดการกับคริตเตอร์ จนกระทั่ง Flutterpage ได้เข้ามาหาเธอและเรียกชื่อมิส Willow ทำให้หญิงสาวต้องตกใจจนล้มทับใส่กองไฟที่อยู่กลางห้อง ไฟนั้นได้ดับลงไป พร้อมกับหญิงสาวที่รีบคว้าผ้าห่มมาคลุมขาของตนเองไม่ให้เด็กสาวได้เห็น Willow นั้นรู้สึกโกรธมาก โกรธจนถึงขั้นข่มขู่จะทำร้ายเด็กสาวเลยทีเดียว เธอพยายามลุกขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จ เนื่องจากเธอสามารถควบคุมขาได้แค่ข้างเดียว มันจึงทำให้รักษาสมดุลได้ยาก เมื่อ Flutterpage เห็นแบบนั้น เธอก็รีบปีนหน้าต่างเข้ามาหา Willow เพื่อที่จะเข้ามาช่วยประคอง Willow แต่มันกลับทำให้ Willow รู้สึกอับอายมากขึ้น และไม่เข้าใจว่าเด็กน้อยมาทำอะไรที่นี่ เด็กสาวก็รีบตอบกลับไปว่าเธออยากจะอวดการฝึกฝน skill arcane ที่ Willow ได้สอนเอาไว้ เมื่อพูดจบ เธอก็แยกตัวออกไปกระโดดเด้งโชว์ Willow รัวๆทำให้ Willow รู้สึกสบายใจเล็กน้อยที่เห็นว่า Flutterpage นั้นปลอดภัย แต่เด็กสาวตัวเล็กนั้นเข้าใจว่า Willow นั้นอารมณ์เสียอยู่ เธอบอกไปทันทีว่าตนเองไม่ได้เผลอเรียกชื่อ Willow ต่อหน้าคนอื่นเลยนะ เพราะ Flutterpage ได้รับอนุญาตให้เรียกมิส Willow ต่อเมื่ออยู่ตามลำพังเท่านั้น ยังไงก็ตาม นั่นไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ Willow อารมณ์เสีย ทำให้ Flutterpage สงสัยว่า อ้าวแล้วมันเพราะเรื่องอะไรกันล่ะ ก่อนจะสังเกตเห็นว่า Willow นั้นยังนั่งอยู่บนพื้น เธอจึงอาสาจะช่วยหญิงสาวให้ลุกขึ้น แต่ Willow ก็ปฏิเสธความหวังดีนั้น เธอดีดนิ้วเรียกเสื้อคลุมและหมวกให้มาสวมใส่ตัวเอง หญิงสาวพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เธอทำสำเร็จ เธอจึงหันมาดุ Flutterpage ต่อว่า เธอไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้ามาในบ้านทั้งนั้น แม้แต่แมลงวันตัวเดียว เพราะตอนนี้เธอกำลังทำเรื่องที่สำคัญมากๆอยู่ และเธออยากจะใช้เวลาอยู่คนเดียว แต่ Flutterpage นั้นก็บอกว่าก่อนที่เธอจะไปเธอขอถามอีกแค่ข้อเดียวได้ไหม เธอได้ยิน ToothFairy และมิสเตอร์ฟ็อกบอกว่า Willow เป็นคนทำให้คนอื่นป่วยด้วยหมอกสีดำ แต่ Flutterpage นั้นรู้ว่า Willow ไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหม เพราะ Willow ไม่เคยบอกว่าเรียกหมอกดำได้นี่นา Willow รู้สึกว่านี่เป็นคำถามที่ไร้สาระมาก และอยากจะไล่ Flutterpage ออกไป ถึงยังไงก็ตาม Flutterpage นั้นก็รู้สึกว่าอยากจะบอกความจริงกับทุกๆคน หรือให้ Willow เนี่ยช่วยทำการไล่หมอกดำไป เพราะ Flutterpage รู้ว่า Willow เนี่ยเก่งที่สุดต้องทำได้แน่ๆอยู่แล้ว ถึงยังไงก็ตาม Willow กลับตอบกลับไปว่ามันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเธอเลย นอกจากนั้นแล้ว Flutterpage ยังมีเรื่องที่อยากจะบอก Willow อีกต่างหาก เรื่องที่เธอได้ยินมาจากการที่ไปอยู่กับ ToothFairy เมื่อบ่าย เธอได้ยินว่าทางฟาวเดชั่นจะทำการยกเลิกอูลูรู แต่ยังไม่ทันไร Willow ก็รีบสั่งเด็กสาวให้หยุดพูดซะ เธอถามเด็กสาวไปว่ารู้ตัวบ้างไหมว่าได้พูดอะไรออกมา แล้วก็ไล่เด็กสาวออกไปจนถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยตัวเองเลย และที่สำคัญเธอยังย้ำกับเด็กสาวอีกด้วยว่าครั้งหน้าให้เคาะประตูด้วย นอกจากนั้นห้ามเข้ามาในบ้านของเธออีก เธอไล่เด็กสาวออกไปทางหน้าต่างได้สำเร็จ หลังจากนั้นเธอก็กลับมาอยู่ตามลำพัง โยนหมวกและเสื้อออกไปคลุมตามปกติ เธอยืนถ่ายน้ำหนักลงไปบนขาขวาพิงโต๊ะที่เต็มไปด้วยขวดและถ้วย Willow นำเมือกหอยทากที่เหลือจากขวดเมื่อวานมาใช้ เธอเทมันลงไปในหม้อแล้วก็จุดไฟให้กับมัน หญิงสาวหัวเราะค่อนแคระให้กับคำว่ากินหอยทากที่เธอโดนเข้าใจผิด เธอไม่สนใจหรอกนะว่าผู้คนจะพูดยังไงเกี่ยวกับเธอ เธอยังตัดพ้ออยู่ว่าใช่แล้วล่ะ ชาร์ลอต โอฮาแกนไม่ได้เป็นอะไรมากกว่ายายแม่มดแก่น่าเกลียดในบ้านผีสิง สมควรที่จะโดนทุกอย่างที่คนตำหนิ เธอกวาดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง และต้องแปลกใจกับทิวทัศน์ที่กำลังมองเห็น พระจันทร์ที่แสนสวยงามในท้องฟ้า ก้อนเมฆน้อยๆ และเงาดำของนกที่กำลังบินผ่าน เธอนึกย้อนกลับไปในอดีต มีเรื่องหนึ่งที่เธอรู้สึกสบายใจก็คือในยุคนี้แม่มดไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกจับแทงหรือเผาแล้ว พิธีกรรมในอดีตได้กลายเป็นเพียงแค่การเต้นรำเพื่อสื่อสารกับจิตวิญญาณและความสนุกสนานเหมือนกับกีฬาหรือการแข่งขัน ที่ทำให้ปรารถนาในชัยชนะ ภาพที่ยังฝังใจในหัวของเธอ คือการประกาศตัวของแม่มดสาวผู้มีพรสวรรค์จากไอร์แลนด์ ในการแข่งขันอูลูลู ผู้ชนะการแข่งขัน ภาพโปสเตอร์ที่กำลังโปรโมทนักแข่ง และพิธีกรที่กำลังจะประกาศชื่อผู้ชนะ ก่อนที่ชื่อจะถูกเรียกขานออกมาก็มีการระเบิดเกิดขึ้น ตุ้ม Willow นั้นลืมปิดแก๊ส เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ part ที่ 1 <laughs> จบแบบนี้นะคะ จบกันที่ลืมปิดเตาแก๊ส ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบาร์กด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย